โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Still Alive นะครับผมตานะ วันนี้ก็มาพามาดูนะครับว่าเราเล่นมา 3 วันแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะครับ หลังจากวันแรกนะครับที่ผมเล่นเกมนี้ไปนะครับ ผมได้เติมนะเติมไป 1,000 บาท ซึ่งมันจะจัมเวลได้จาก 160 นะครับถึง 190 คือผมต้องบอกก่อนว่าผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟ 6 ก็คือใครที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยมันจะได้ เวล 160 ฟรี ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลย เรากดไปรับตรงร้านค้าได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากอัพเวลไปขุดแร่แดงที่เอาไว้ขายอ่ะ มันต้องเติมอีก 1,000 บาทนะครับ แพ็คละ 1,000 นะ ซึ่งเราสามารถซื้อได้จากร้านค้า A3 เลยนะครับ เนี่ยร้านค้า A3 ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือผมซื้อแล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อมันก็จะขึ้นตรงร้านค้า A3 นี่แหละ พอซื้อมาปุ๊บได้เวล 190 แล้วครับไปทำอะไรต่อ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากหาเงินอย่างเดียวนะครับ เราสามารถไปขุดแร่แดงได้ตรง dungeon นะ ไปขุดแร่แดงได้ตรง dungeon แต่ถ้าเกิดว่าแบบใครอยากให้เวลมันสูงๆก่อนให้ฟาร์มไวนะครับ ก็ไปทำภารกิจหลักก็คือพวก quest พวก quest รอง quest สนับสนุนอะไรพวกนี้ครับ quest พื้นที่ quest หลักอะไรพวกนี้มันจะได้เวลไวนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นสายฟรีนะ แต่ว่าติดตรงเวล 165 นะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปทำ quest อื่นก่อน ให้ตัวมันโหดๆก่อนครับ เพราะว่า มีคนบอกผมหลายคนแล้ว มีคนพูดหลายคนว่า ตัวฟรีก็ไปเวลสูงๆได้ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย ก็คือเราต้องใช้ความพยายามก็ใช้ความรู้ในเกมนะครับ อัพเวลต่างๆนะ ซึ่งเวลต่างๆเนี่ยถามว่าขึ้นยากไหมผมบอกว่าขึ้นยากมากนะครับ ยิ่งเราทำ quest หลักไม่ผ่านแล้วเนี่ยมันจะยิ่งช้าเข้าไปใหญ่ เหมือนตัวผมเนี่ยผมทำ quest หลักไม่ผ่านละ เพราะว่า quest หลักผมต้องสู้กับบอสอีกตัวหนึ่ง ซึ่งผมสู้ยากมากครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้องไปทำ quest อื่นรอ เพื่อเก็บอะไรต่างๆ แล้วไป ลุยกับ quest หลักนะครับ เอ้ยไปลุย quest หลักเพราะว่าตัวตอนเนี้ยตัวมันยังกากอยู่นะครับ ตัวมันพลัง ไม่ถึง 6 ล้านนะ แล้วก็พลังของโซเลนเจอร์นี่ประมาณ 240,000นะครับ ซึ่ง 240,000เนี่ยผมไปสุ่มอันนี้ได้ด้วยนะ ผมไปสุ่ม ของระดับเทพเจ้าได้นะครับ อันหนึ่ง ก็ผมไปดูแล้ว คือมันหายากจริงแต่ว่ามันไม่ตรงกับตัวผมนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่า เราจะอัพเวลจุติเนี่ย มันจะต้องอันนี้ให้เวล 80 ก่อน แล้วก็เราจะจุติเป็นระดับเทพเจ้าได้ ก็คือระดับเทพเจ้ามันเป็นยังไง ระดับเทพเจ้าจะเป็นตรงนี้ครับ แล้วมันก็ต้องมี item ที่เอาไว้จุติอีกก็คือ item แบบนี้ ซึ่งผมลองคิดดูแล้วว่า item พวกเนี่ยมันหายากมากจริงๆ โอกาสมันออกแค่ 0.1 และ 0.1 เนี่ย เราต้องใช้อันนี้ซื้อด้วยนะ ใช้อะไรวะ ใช้เพชรซื้อครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มตรงไหนวะผมลืมละ โอเคผมเห็นละมันอยู่ตรงร้านค้าครับแล้วก็การอัญเชิญเนี่ยครับ คือไอเทมพวกนี้มันหายากมากดู แล้วดูไอเทมระดับเทพเจ้านะครับมันโอกาสออกแค่ 0.1 นะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมีหลายชิ้นก็คือโอกาสออก 3% แต่ว่าไอเทมระดับตำนานที่เพิ่ม EXP เนี่ยโอกาสออกแค่ 3% ครับ แต่ว่ามีแค่3ชิ้นไงแต่ว่าไอเทมระดับเทพเจ้ามันมีหลายชิ้นนะครับมันมีหลายชิ้นมากซึ่งโอกาสออกก็ 3% อ่ะแต่ 3% นี้ก็คือเราต้องใช้เงินแบบเงินจริงซื้อนะหรือว่าไอเทมแจกฟรีนี่ก็มีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้รับไอเทมแจกฟรีมาประมาณ 5-6 ชิ้นเมื่อคืนเนาะผมก็สุ่มใน live stream หมดละก็ได้ระดับเทพเจ้ามาอันหนึ่งซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าจะอัพจุติจริงๆเนี่ยมันจะยากนะครับแล้วเราก็น่าจะขายไอเทมตัวนี้ได้แต่ซึ่งผมไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นการคาดเดาเฉยๆน่าจะเก็บไว้ขายแบบ trade ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ตรงสายกว่าเราจะหาสายตัวเองเจอนี่ น่าจะนานนะครับผมก็เลยคิดว่านะผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะซื้อขายตรงนี้ได้นะครับแต่ก็ไม่รู้อนาคตยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแม้แต่ wallet ตอนนี้ก็ยังไม่มานะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนแล้วก็อัปเดตการขุดแร่แดงนะครับการลงดันขุดแร่แดง อันนี้ quest สนับสนุนนะผมก็ทำ quest สนับสนุนผ่านไวอยู่นะครับเพราะว่าเวลผมสูงอะสลิงเจอร์ผมก็โหดด้วยก็เลยผ่านไวนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ามันตีไวขนาดไหน อันนี้เป็น quest สนับสนุนแรกนะครับ ก็น่าจะตีไวแต่ถ้ามันเกิดไปไกลกว่านี้ผมจะวัดกับ dungeon แล้วนะ ไกลไหมไม่ไกลครับเนี่ยตีน่าจะตีได้ละ เนี่ยดูมันตีทีเดียวตายแล้วนะครับพวก quest สนับสนุนเนี่ยก็คือแบบ ไม่เสียเวลาเลยเจอใครก็เนี่ยยิ่ง skill ธนูกระจายนะตายไวมากเห็นไหม คือเลือดมันน้อยตัวเราก็แรงด้วยครับเห็นไหม ขนาดโซเลนเจอร์เรายังตีโอ้โห20,000อ่ะ เห็นไหมมันจะเก็บไวนะครับพวกนี้มันจะเก็บไว แล้วก็1วันเกมเนี่ยทำอะไรบ้าง1วันเกมเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่มี quest แล้วยังทำพอทำผ่านได้ผมแนะนำให้ทำ quest ก่อนถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มอยู่เนี่ยมันจะฟาร์มแบบคงที่เลยก็คือความแรงก็จะอยู่ระดับเวล190ไปไม่มีอะไรอัพไม่มีอะไรเลยไม่มี feel การเล่นเกมเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ ไม่รีบแล้วเราแบบตั้งใจมาเล่นเกมนี้จริงๆอยากเล่นชิวๆแบบนี้ผมแนะนำให้อัพเวลก่อน แล้วมันจะฟาร์มสนุกฟาร์มสนุกจริงๆฟาร์มสนุกแบบเราจะอัพ skill เราจะอัพพลังโจมตีเราจะอัพเกราะเราจะอัพลูกน้องเราเราจะอัพโซเราจะอัพจูแบบเนี้ยมันจะอัพให้พลังมันเยอะแล้วเวลากลับไปฟาร์มแร่แดงเนี่ยมันจะฟาร์มได้ไวขึ้นเพราะว่าแร่แดงเนี่ยผมรู้สึกเห็นผลต่างเลยก็คือว่าผมไปฟาร์มไม่ถึง30นาทีผมได้มาประมาณ 100-200แหละก็คือถือว่าไวมาก แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันได้เวล200เนี่ยมันจะโหดกว่านี้แล้วมันจะฟาร์มไวกว่านี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปรอเหมือนเวล90ตลอดละ บางคนแบบเติม 1,000 บาทแล้วมาเล่นมาขุดในแร่แดงอ่ะขุดอยู่นั่นแหละก็คือไม่อัพไม่อะไรตัวเลย ก็คือมันกากมากนะเว้ยเพราะว่ามันไม่มีไอเทมสำหรับอัพมันไม่ได้อัพ rune อัพอะไรนะครับมันไม่ทำภารกิจของอัพก็น้อยนะครับถ้าเกิดว่าไปอัพภารกิจหลักภารกิจรองภารกิจพื้นที่อะไรประมาณเนี้ย ต่อให้เราแบบไม่ได้ EXP เยอะอะไรมากมายแต่ว่าเราก็ยังได้ไอเทมมาอัพพวก rune พวกอะไรของเรานะครับมันก็ยังทำให้ตัวเราโหดได้นะตัวเราตีแรงแม้แต่นิดเดียวก็ยังมีค่านะผมบอกก่อนเพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์คูณนะเกมนี้ คือพลังเพิ่มขึ้น 1,000 10,000 อะไรประมาณเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าเห็นว่านิดเดียว เพราะว่าพลังหลักมันหลักล้านเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันรวมกันแล้วมันคูณเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะเว้ยเกมนี้ก็คือน่าจะประมาณนี้ที่ผมดู นี่ครับ รับมามันก็จะได้ item อะไรต่างๆมากมายนะเนี่ย item มาอัพ พวกนกพวกอะไรชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับดูเนี่ย item แบบเนี้ย แล้วก็ใช้ไปแล้วเราก็ไปเป็นวัตถุดิบในการย่อยนะมันก็จะ ตัวของเรามันก็จะโหดขึ้นเฮ้ยมีล้ำค่าเวล40ขายด้วยหรอวะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมเล่นนะ แล้วก็ใครที่จะลงดันก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปทำให้ดูว่าดันผมตีไวขนาดไหนนะ ผมอาจจะไม่ได้ยืนตีให้ดูนะครับ แต่ผมจะยืนตีให้ดูว่ามันตีแรงแค่ไหนนะ อาจจะไม่ได้แบบเก็บได้เทเรียนนะครับ น่าจะเก็บประมาณ 50อ่ะผมจะเก็บให้ดูว่า 50เนี่ยมันจะเก็บ ประมาณไหน โอเค เดินมาแล้วกด auto นะครับ ดูนะ เนี่ยดู อันนี้เป็น skill หมู่นะครับ เป็น skill หมู่มันจะล่อมาทีเดียวแล้วก็ตี ไป ตีไวนะครับ ตีค่อนข้างไวเลย นี่ดูได้แล้วหนึ่งก้อน ซึ่งมันสามารถลากตัวอื่นมาด้วยธนูผมชอบตรงนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเรื่องเกราะเรื่องเลือดเนี่ยผมเริ่มเยอะขึ้นแล้ว เนี่ยตะกี้มันแค่30,000เอ้ย300,000กว่านะครับ ตอนนี้คือมัน buff เห็นไหมมัน buff เลือดอะไรด้วย เนี่ย การเก็บแร่เอเทเรียนก็ไม่ถือว่าไวมากหรอก แต่ว่า มันเห็นผลต่างจากเดิมแหละ ต่างจากเวล190โดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเวลจะ196แล้ว เมื่อคืนคือผม stream มานะ แต่ว่าผมพยายามจะดันไปเวล167แต่ว่ามันไม่ผ่านบอสตัวหนึ่งครับ ผมก็เลยกลับมาหา quest อื่นทำก่อน เพื่อว่าจะอัปเกรดให้มันโหดๆสัก มีพลังโจมตีสักประมาณ650,000เอ้ย6,500,000นะครับ6 ล้านหรือว่า600,000วะ ประมาณ6ล้าน5เราค่อยกลับไปตีบอสตัวเดิมมันน่าจะผ่านง่ายขึ้นเลยประมาณนี้นะ เราระหว่างนี้เราก็ทำ quest อื่นๆนะครับ quest ต่างๆเนี่ยทำ quest รอเลย quest ฝึกตน quest พื้นที่อะไรประมาณนี้ quest เร่งด่วน quest สนับสนุนเนี่ย เราไล่ให้ทำให้หมดเลยอย่าให้มันว่างนะครับ มันจะได้ตัวเราจะได้โหดนะมันจะได้ฟาร์มได้ไว เนี่ยก็ไม่ถือว่าไวมากนะเห็นไหมแต่ว่ามันพอฟาร์มอ่ะมันจะดึงมารวมแล้วมันก็มันแบบมันตายยากอะเห็นปะ อันนี้ขนาดเทียบผลต่างนะเทียบผลต่างแต่วันที่ผมเล่นตอนแรกที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสตายอะ ตอนนี้ก็คือโอกาสตายมันน้อยลงแล้วผมก็เริ่มปล่อยบอทได้แล้ว นะครับเพราะว่ามันมีทั้งเกราะมันมีทั้งเลือดที่เพิ่มขึ้นมา มีทั้ง damage ที่เยอะขึ้นด้วย แถมฟาร์มไอ้ monster ระดับเท่าเดิมเนี่ยผมว่าข้อดีของการเก็บเวลก่อนเนี่ยดีมากนะผมบอกก่อน นี่เห็นไหม เลือดเราก็แบบไม่ค่อยลดแล้วถึงลดมันก็เติมให้ทันทีแบบก็เต็มเลยทันที แถมพวกเกราะพวกอะไรเราก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับโซเลนเจอร์เราก็ตีแรงขึ้นเลยประมาณนี้เห็นไหม อันนี้คือข้อดีหลักๆของมันเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายเก็บเวลก่อนสายฟาร์มขุดแร่ไปขายนะ โอเคคลิปนี้นะครับก็น่าจะมาเคลียร์นี้แหละมาบอกเทคนิคกันนะครับว่าระหว่างการฟาร์มธรรมดากับฟาร์มไปขุดแร่เลยอันไหนดีกว่ากัน ก็ตัดสินใจกันเอานะว่าเราจะเลือกที่จะขุดแบบนี้อย่างเดิมเลยอย่างเดียวเลย แล้วก็ไปหรือว่าไป อันนี้ก่อนใช้เสียเวลาสักวันละประมาณ 3-5 ชั่วโมงในการฟาร์มเวลแล้วค่อยกลับมาตี อันนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมผ่านแล้วได้แล้ว ได้มาประมาณ20กว่าแล้วอะไรประมาณนี้ ก็คือ <coughs> ความไวในอนาคตเนี่ยมันจะต่างกันแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยการระบบการเคลมหรือว่าระบบพวกกระเป๋าพวก reward อะไรเนี่ยยังไม่ออกมาชัดเจน ผมก็เลยจะไม่เน้นไปที่ reward หลักนะครับ ผมก็เลยจะเน้นไปที่เวลมากกว่า พอเราเก็บเวลเสร็จปุ๊บ reward หลักก็ไม่ใช่ปัญหาของเราละอะไรประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้าจะมาทำคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ